สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับธนาเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่ เพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขา 2 หน้าราชภัฏกำแพงเพชรนะครับวันนี้ผมก็มีรถสวยๆมารีวิวให้ดูกันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นคันนี้เลยนะครับเนี่ยนะครับ nissan navara NP300 ตัวนี้เป็นตัว 2.5 S View Camera นะครับเป็นสวยๆนะครับราคาเปิดตัวอยู่ที่ 365,000 บาทเท่านั้นเองนะครับได้รถสวยๆแต่งครบๆเอาไว้ใช้งานกันเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดของตัวรถกันเลยดีกว่านะครับไปครับ สำหรับด้านหน้าของ nissan navara NP300 คันนี้นะครับด้านหน้าของเขาก็สวยๆนะครับ ไฟหน้าของ nissan navara นะครับก็จะเป็นตัว โคม multi reflector นะครับเป็นโคมฉายหลอดไส้นะครับกระจังหน้าของเขาก็จะเป็นสีเทานะครับ ตัวนี้เป็นตัว 2.5S นะครับไฟตัดหมอกของเขายังไม่มีนะครับ สำหรับล้อนะครับอันนี้คือทางร้านของเราก็ได้จัดไว้ให้นะครับเป็นแม็กใหม่ยางใหม่ขอบ 18 นะครับ ยางก็จะเป็นยางปี 2021 นะครับ ตัวนี้เป็นแม็กใหม่เลยนะครับแม็กใหม่ๆยางใหม่ๆปี 2021 เลยนะครับที่ใส่ไว้ให้นะครับ กระจกมองข้างของเขานะครับก็จะเป็นสีดำนะครับไม่มีไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่แก้มซ้ายแก้มขวานะครับ กันสาดประตูไม่มีนะครับ มือเปิดก็จะเป็นสีดำนะครับมีกันรอยโครเมียมมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีเป็นกุญแจรีโมทมาให้1ดอกนะครับ นี่ครับให้ชมรอบคันกันก่อนนะครับสภาพสวยๆ ไฟท้ายก็จะเป็นโคมหลอดไส้นะครับ กันชนท้ายไม่มีนะครับเซ็นเซอร์ parking ไม่มีนะครับตัวนี้เป็นตัว 2.5S View Camera นะครับจะมีกล้องมองหลังขณะถอยมาให้นะครับ อันนี้คือเป็นของติดโรงงานมาเลยนะครับ มือเปิดฝาท้ายก็จะเป็นสีดำนะครับพร้อม ช่องไขกุญแจนะครับตัวนี้สามารถล็อกได้นะครับ มาดูด้านในกันนะครับสำหรับ nissan navara NP300 ปี 2013 นะครับ ภายในสวยๆ ภายในก็จะเป็นโทนสีเบจนะครับ เป็นตัว Smart Cab แคปสามารถเปิดได้นะครับ กว้างขวางขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ ภายในสะอาดสะอาดสภาพใหม่ๆนะครับ อันนี้แคปนะครับ จะเป็นหนังนะครับ ตัวนี้จะเป็นหนัง หมดเลยนะครับ เบาะของเขานะครับ ก็เป็นหนังเหมือนกันครับ เป็นหนังสีเบจนะครับ นี่ครับ เป็นหนังนะครับ จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ กระจก ประตูก็เป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ มีเซ็นทรัลล็อกมาให้ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ สภาพสวยๆ สภาพใหม่ๆเลยครับ พวงมาลัยของเขานะครับ ก็จะเป็นแบบพวงมาลัยหุ้มยูนิเทน3ก้านนะครับ ไม่มีแอร์แบ็กนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ อยู่ที่ 77,228 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เลขไมล์เดิมๆนะครับ ตามระยะที่เขาใช้งานมาเลยนะครับ เครื่องเล่นนะครับ ก็เป็นเครื่องเล่นคู่ตัวนะครับ เป็นเครื่องเล่น CD MP3 เชื่อมต่อ USB AUX นะครับ ตัวนี้ก็จะมีกล้องถอยหลังนะครับ นี่ครับ เวลาเราใส่เกียร์ถอยหลัง ภาพจะขึ้นตรงหน้าจอตรงเครื่องเล่นนี้นะครับ ระบบแอร์นะครับ เป็นสวิตช์มือหมุน 3 ปุ่มใช้งานง่ายๆ ดูแลและง่ายนะครับ แล้วก็ระบบเกียร์ธรรมดาแบบ 6 สปีดนะครับ พร้อม Safety Mode นะครับ ถ้าจะใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ เราต้องกดหัวเกียร์ลงนะครับ อันนี้คือเกียร์ถอยหลังนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีภาพขึ้นที่จอนะครับ ช่องเสียบไฟ 12 โวลต์ก็จะมีหลายจุดมากเลยนะครับ อยู่ในเกียร์1จุดนะครับ เกียร์กลาง1จุด แล้วก็ตรงนี้1จุดนะครับ แล้วก็ด้านบนอีก1จุดนะครับ มีมาให้ถึง3จุดเลยนะครับ ตัว Smart Cab แคปเปิดได้นะครับ ด้านหลังก็มีช่องแอร์มาให้ด้วยนะครับ แอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ภายในกว้างๆนะครับ ผมบอกเลยว่ากว้างๆนั่งสบายๆนะครับสำหรับที่นั่งแคปนะครับ ถ้าใครสนใจรุ่นนี้นะครับ เรียนเชิญได้เลยนะครับ เข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะครับ สวยๆครับ เครื่องยนต์ 2.5 ลิตรนะครับ 163 แรงม้า เป็นตัว Common Rail นะครับ ผมบอกเลยว่า แรงมากครับ เครื่องเดิมๆครับ ไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มนะครับ บอดี้สวยนะครับ เครื่องสวย นี่ครับ หัวน็อตต่างๆ คือไม่มีร่องรอยของประแจนะครับ ด้านข้างเดิมนะครับ ข้างเดิม หน้าเดิมนะครับ สวยๆนะครับ แบตเตอรี่ใหม่นะครับ ซื้อรถที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์ แน่นอนครับแบตเตอรี่เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ นี่ครับเดิมๆนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับ ไม่มีร่องรอยของการขันเลยนะครับ เครื่องก็สวยงามครับ ไม่เยิ้มไม่ซึมนะครับ สนใจเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยครับ สวยๆครับ สวยมากๆนะครับ
กับราคาค่าตัว 365,000 บาทนะครับ Nissan Navara NP300 คันนี้นะครับ ถ้าใครสนใจรถคันนี้นะครับ เรียนเชิญเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยครับ ที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขาหน้าราชภัฏกำแพงเพชรนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ จะมีรุ่นไหนมารีวิวให้ดูกันไงก็ขอฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ